พืชสวนอะไรต่างๆ7สมาคมที่ตั้งเนี่ยถามบอกว่า มันถูกหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังหรือเปล่านะคะอย่างที่ตามที่น้องถามว่าน้ำไฟใช้ของใครแล้วก็เกษตรกรเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรไม่ใช่ตั้งแล้วเพื่อจะให้คนที่เคยอยู่กันมาไปเดินสวัสดีค่ะอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากทำนั่นทำนี่มันหมดสมัยแล้วค่ะ ทุกวันนี้ในการโยกย้ายกระทรวงเกษตรของกรมวิชาการเกษตรถามว่ามีปัญหาไหมมีปัญหาอยู่แล้วค่ะปัญหาคืออะไรมีแต่ขนอกแต่ขาดแขนงจะต้องเป็นคนนี้พาคนนั้นไปอบรมคนนั้นพาคนนี้ออกไปคนนั้นถึงจะได้ขึ้นมาเป็นในระบบเป็นอธิบดีเป็นผอ.ไปเป็นผอ.กองซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้มันน่าจะจบไปตั้งนานแล้วเลยต้องหาคนรุ่นใหม่ที่สามารถพร้อมที่จะทำงานให้กรมวิชาการเกษตรจุดประสงค์ของกรมวิชาการเกษตรที่แต่งตั้งมาคือเพื่อเกษตรกรนะคะอย่างที่เราไปที่ขุนแม่วางเนี่ยถามบอกว่า กรมวิชาการเกษตรมีศูนย์วิจัยมากมายเมคคาเดเมียซึ่งมันเป็นน้ำมันที่สามารถมาบำรุงผิวได้มากมายถามว่าตรงนี้ไปไหนทำไมไม่มีใครเอามาทำกันน้ำมันสำปะหลังซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะมาขยายพันธุ์ได้ทำต้นพันธุ์ได้อันนี้เราต้องเอามาให้เกษตรกรทำไมเรื่องแบบนี้ถึงไม่ดูกันดูแต่เรื่องที่ว่าจะเอาสารพิษซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันจบไปแล้วตั้งสมาคมอยู่ในกรมวิชาการเกษตรแต่เวลาขึ้นต้นในการประชุมทุกครั้งจะต้องมีคำว่ารัฐมนตรีมนัญญาไทยเศรษฐ์ในการแบนสารต่างๆถามบอกว่าคุณมีกันเพื่ออะไรทำกันเพื่ออะไรอยากจะทราบนะเรื่องนี้มันจบไปแล้วคุณต้องมาช่วยเกษตรกรในการนำเข้าเราบอกว่าเราไปดูสิว่าประเทศไทยเราเนี่ยนำเข้าผักผลไม้มาเท่าไหร่แล้วเราทำไมเราไม่ขยายพันธุ์ให้เกษตรกรประเทศไทยเราทำบริษัทเอกชนต่างๆต้องการแต่ตรงนี้ก็ถูกละเลยไปแต่ตอนนี้เราจะมาบูรณาการเราจะมาดูว่าประเทศไทยเนี่ยนำเข้าอะไรมามากมายแล้วก็ให้เกษตรกรเนี่ยขยายพันธุ์ออกมาโดยกรมวิชาการแล้วก็ให้เกษตรกรปลูกสิ่งอันนี้ไม่ว่าจะเป็นพืชสวนอะไรต่างๆ7สมาคมที่ตั้งเนี่ยถามบอกว่า มันถูกหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังหรือเปล่านะคะอย่างที่ตามที่น้องถามว่าน้ำไฟใช้ของใครแล้วก็เกษตรกรเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรอันนี้ก็ต้องฝากให้อธิบดีเข้าไปดูเรื่องนี้จริงๆแล้วการตั้งสมาคมอันนี้นะคะมันก็มีเส้นทางกันอยู่แล้วมันเป็นอะไรล่ะคะสมาคมนี้ก็ผู้ปลดเกษียณเอกชนซึ่งเข้ามาเป็นสมาชิกในสมาคมนี้แล้วอย่างที่ตั้งในกระทรวงเกษตรในมหาลัยเกษตรอันนี้เป็นอะไรฮะมันก็ต้องแนวทางมันก็มีอยู่แล้วคืออย่างไบโอไทยเนี่ยเขาอยู่มานานเขาต่อสู้มานานเขาทำมานานเขามีอยู่แล้วนะเขามีอยู่แล้วเขามีเอกสารเขามีหลักฐานอะไรของเขาอยู่แล้วแต่ถามว่าเราเนี่ยรู้ไหมแต่ในภาวะที่เรายืนอยู่ตรงนี้เราพูดได้ในสิ่งที่เราพูดนะคะแต่สิ่งที่นอกไปกว่านี้เราก็ไม่อยากจะพูดแต่ถ้าเกิดว่ายังเล่นงานเราไม่หยุดยังประชุมยังมีการก้าวร้าวเรายังไม่หยุดยังต้องให้เราไปชี้แจงในสวหลายๆครั้งยังไม่หยุดกันเดี๋ยวเราก็จะไม่หยุดบ้างนะคะค่ะตอนนี้เราก็ให้อธิบดีตรวจสอบว่าตอนที่ไป ตั้งเนี่ยนะคะตอนที่ไปตั้งสมาคมเนี่ยมีการอะไรบ้างไม่ใช่ตั้งแล้วเพื่อจะให้คนที่เคยอยู่กันมาไปเดินสวัสดีค่ะอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากทำนั่นทำนี่มันหมดสมัยแล้วค่ะ